ละครลิงไทยกัมพูชาก็ได้จบลงแล้วนะครับผมโดยการเซ็น MOU ที่มีตัวกลางเป็นผู้ใหญ่ทรัมป์นะฮะ <laughs> ทีนี้การเซ็นครั้งนี้มันก็จะต้องสูญเสียอะไรบางอย่างไป มันก็ไม่มีอะไรได้มาฟรีๆหรอกครับ ก็คือเซ็นข้อตกลงไปแล้วนะว่าเราจะให้แร่ earth นะฮะแร่หายากในประเทศไทยเนี่ย กับทางสหรัฐนะครับผม <laughs> โอ้โห
ไอ้สัส
อย่างนี้เรียกว่าขายชาติหรือเปล่า อ้าวสลิมอยู่ไหน เงียบกิ๊บเลยนะฮะ ก็นะฮะสูญเสียแหล่งรายได้สำคัญไปให้กับเขาฟรีๆนะครับผม <laughs> แลกกับเขาจะมาเป็นพยาน หรือจะเป็นแบบคนที่กำหนดกฎเกณฑ์นะฮะควบคุมในเรื่องไทยกัมพูชาเนี่ยแหละครับ แล้วก็ 4 ข้อตกลงหลักๆนะครับ สันติภาพไทยกัมพูชาก็จะมี 1 การถอดถอนอาวุธจากชายแดน 2 การเก็บกู้ทำลายทุ่นระเบิด 3 การร่วมมือปราบปรามอาชญากรรมแก๊งคอลเซ็นเตอร์ โอ้โห อันนี้ไม่แน่ใจนะว่าร่วมมือกันปราบหรือว่าร่วมมือกันทำให้แก๊งคอลเซ็นเตอร์มันระบาดหนักกว่าเดิมนะฮะข้อ 4 นะครับ บริหารจัดการพื้นที่ชายแดนอย่างเป็นระบบ อันนี้ก็น่าสนใจเหมือนกันนะครับ บริหารพื้นที่ชายแดนอย่างเป็นระบบจะได้เป็นระบบจริงหรือเปล่า หรือว่าจะสูญเสียดินแดนให้เขาเพิ่มเติมไปอีกนะครับ เพราะว่า ตอนที่นายกแพทองธารอยู่นะครับผม ไอ้พวกนี้นี่แหละ ก็ลุมขับไล่เขาจนสำเร็จนะฮะ โดยมีสวรับลูกเสร็จไปศาลรัฐธรรมนูญศาลรัฐธรรมนูญรับลูกตีความแล้วก็ไล่นายกอุ๊งอิ๊งออกนะครับ ซึ่งนายกอุ๊งอิ๊งอยู่นะครับผมได้พื้นที่คืนได้อะไรหลายอย่างที่ควรจะเป็นของคนไทยคืนมาหมดเลยนะฮะ แต่วันนี้นะครับผม <laughs> นายอนุทินนะฮะ นายกคนปัจจุบันนะครับผมก็ได้ เซ็น MOU ตกลงแบบนี้ แล้วก็ไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะฮะ เนื้อความหรือว่า พวกเนื้อหาใน MOU นี้เป็นยังไง อาจจะยกพื้นที่คืนให้เขาก็ได้นะ ทุกวันนี้บ้านหนองจงหนองจานนะฮะ เขมรก็อยู่กันลืมล่ำนะฮะ ปกติสุข เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นแบบสมัยก่อนนะ ประเทศไทยที่จากที่ได้พื้นที่คืนก็คงจะเสียกลับคืนไปนะ ผมก็ไม่รู้นะ สลิมอมกล้วยอยู่หรืออมอะไรอยู่นะฮะเนี้ยไม่รู้จริงๆนะฮะ <laughs> ก็เห็นกันเงียบกิ๊บนะฮะ พอเป็นแพทองธารเป็นชินวัตร โอ้โหขายชาติ ผมเคยพูดไว้คำหนึ่งนะว่าไอ้พวกสลิมอย่างเงี้ย มันยอมเสียครึ่งประเทศนะ เพื่ออะไรรู้ไหม เพื่อที่จะไล่ตระกูลชินวัตร ไอ้พวกนี้ยอมสูญเสียอยู่แล้ว <laughs> ก็ไม่รู้นะไปโกรธไปแค้นอะไรเขานักหนานะเขาต่างหากที่เอาพื้นที่คืนมาให้นะ และแถมทหารนะฮะที่ขาคงขาขาดไปอย่างเงี้ยเสียชีวิตไปบ้างก็มี แม่งไม่สนใจหรอกไอ้พวกเนี้ย คือกูได้ผลประโยชน์ของตัวเองแล้ว ชีวิตคนก็ช่างแม่ง ไอ้พวกนี้เป็นอย่างนี้ครับ ก็รอดูต่อไปแล้วกันว่าความเสียหายของประเทศมันจะมากมายขนาดไหน เซ็น MOU ไปแล้ว ไอ้เสี่ยหนูเนี่ยโอ้โหอยากจะเปิดด่านใจจะขาด ไม่รู้นะไปตกลงอะไรกันข้างหลัง เดี๋ยวก็มีคลิปออกมาอีกหรือเปล่านะฮะ <laughs> คนแบบนี้เชื่อเลยครับ อยู่ได้ไม่นานหรอกฮะเดี๋ยวก็รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะฮะรอดูแล้วกันไอ้พวกสลิ่มทั้งหลาย